คุณเคยได้ยินชื่อดัจญาลไหมคะ ดัจญาลไม่ใช่ตำนาน แต่เป็นหนึ่งในบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ในวันสิ้นโลก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนกับเราว่า ไม่มีฟิตนะห์บททดสอบใดที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการมาของดัจญาล และเมื่อมันปรากฏขึ้น คนที่ไม่มีอีหม่าน คนที่อีหม่านไม่มั่นคง อาจตกเป็นเหยื่อของมันได้ ดัจญาลคือผู้ที่หลอกลวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า มันเป็นมนุษย์ที่มีตาข้างเดียว และมีคำว่ากาเฟรสลักอยู่บนหน้าผาก ซึ่งเฉพาะผู้ศรัทธาเท่านั้นที่จะมองเห็น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า แท้จริงไม่มีศาสดาคนใดที่ไม่เตือนประชาชาติของตนถึงดัจญาล และฉันคือศาสดาคนสุดท้าย และพวกเจ้าจงรู้ว่าดัจญาลนั้นตาข้างเดียว มันจะอ้างว่าตัวเองเป็นพระเจ้า และหลอกลวงผู้คน มันจะทำปาฏิหาริย์หลอกตา เช่นทำให้ฝนตก หรือทำให้แผ่นดินเขียวขจี แต่มันไม่มีอำนาจแท้จริง เพราะทุกสิ่งที่มันทำคือบททดสอบจากอัลลอฮ์ คนที่อีหม่านไม่เข้มแข็งพอ อาจเชื่อในสิ่งที่มันทำ และตกเป็นเหยื่อของมัน เมื่อดัจญาลปรากฏขึ้น โลกจะเต็มไปด้วยความสับสน มันจะทำให้คนหลงผิด หลอกให้พวกเขาเชื่อว่ามันคือพระเจ้า มันจะให้ความมั่งคั่งแก่ผู้ที่เชื่อมัน และทำให้คนที่ปฏิเสธมันเผชิญกับความทุกข์ยาก มันจะทำให้ฟ้าฝนตกหรือแห้งแล้ง เพื่อทดสอบความศรัทธาของมนุษย์ แต่จงจำไว้ว่าทุกสิ่งที่ดัจญาลทำล้วนเป็นเพียงมายากล เพราะแท้จริงแล้วอำนาจทั้งหมดอยู่ในพระหัตถ์ของอัลลอฮ์เพียงองค์เดียว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเราถึงวิธีป้องกันตัวเองจากดัจญาล ให้เราอยู่ห่างจากมัน อย่าพยายามเผชิญหน้าหรือท้าทายมัน ให้เราท่องจำสิบอายะแรกของซูเราะห์อันกัฟ เพราะมันจะปกป้องเราจากการหลอกลวงของดัจญาล ให้เราขอดุอาให้รอดพ้นจากดัจญาล ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า หากดัจญาลมาถึงขณะที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันจะปกป้องพวกเจ้า แต่หากฉันจากไปแล้ว พวกเจ้าจงปกป้องตัวเอง นั่นหมายความว่าเราต้องเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้ ด้วยความศรัทธาและอีหม่านที่แข็งแกร่ง ดัจญาลจะมาเมื่อถึงเวลาของมัน และเมื่อวันนั้นมาถึงผู้ที่เตรียมตัวด้วยความศรัทธาที่มั่นคงจะไม่มีวันหลงกลมันแน่นอนค่ะ อินชาอัลลอฮ์